บ่ต้องเค็ม
เปิดภาพมากะอยู่ครัวเฮาคือเก่าพี่น้อง ทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง ตอนเที่ยงๆ บ่ายๆ ก็ว่ากันไป
สบายดีพี่น้อง กำลังย่างปลาหมึก ให้เด็กๆ กิน
ย่างปลาหมึก หนวดมันเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย เหลืออันจากทำหมูกระทะเฮาก็มากินกับครอบครัวเฮาคือเก่านี่แหละ <laughs> สู่เด็กๆ กิน สิมาตำบักลุง บักหุ่ง
<laughs> หมักลุงสุก
อันนี้คือหมากลุงสุกนะจ๊ะพี่น้อง บ่แม่นมะละกอจ้า แมงวันคือหลายแท้ละ นี่เฮาก็สับๆ ไปแล้ว ได้บักพริกมาแต่สวนพี่น้อง
นั่นน่ะ มันจะว่าออกลูกหมกลูก
กะปิ้งปลาทูกาจับจักหน่อย มาเด้อจ้ะพี่น้อง ตำ
ฝนสิมาเลยพี่น้อง อากาศ
อากาศเป็นอะไร
อากาศร้อน
ตำแม่
บ่ ใช้ได้แล้วบักนาว บักอันนี้ บักขามนะ
หน้ามะกอก
เออ ได้แล้ว เออ เอาไปเผ็ดเนาะ ให้อลีดให้เนาะ
เอาไปเผ็ด ใจจ้ะลุง
โดย น้องเนยน้องหลีถ้ากินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วเฮาก็สิมาลุยต่อพี่น้องจ้ะ โลกาคือเก่านะจ๊ะ รอบแลง บรรยากาศก็ครึ้มๆ แดดๆ จักหน่อย น้องเนยไปล้างมือแล้วว่าซั่น
อื้อหือ พี่น้อง
ตำบักหุ่ง ย่างปลาหมึกจ้ะ
โอ้ ตอนอากาศจับหน่อยหนึ่งพี่น้อง
แม่มึงสิกินบ่หมากถั่ว
มาเด้อจ้าพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเที่ยงเมนู
ดีดปลูกจะกินหมากหนึ่งบ่ให้เนยกิน
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
อ้าว ผิดอีก สวัสดีป่าลุง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เอาตอนไหนเขากินได้ ยกกันบ่กิน
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
เหนียวเหนียว
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
เขาเพลบ่หรือเขาบ่ายแล้วบัดนี้
ข้าวบ่ายก็ว่า
บ่วงเด้ขู่กันเลยบ่ไหน
บ่ มัน
มันมีน้ำมันอยู่ป่า
นี่จ้ะ
เนื้อสุดก่อน ตัวเป็นลูกเจียวอันลงน้ำจิ้มแล้วบ่ดิ
น้องดาวมา ลุย
มาเด้อพี่น้อง
น้ำไปผูกโลกเขาจะเขามันน้ำบ่ ไปผูกจะลงเขาเปียกไปทางผูกนี่ โอ้ ติดมือเนาะ
มาเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องเอ้ย มาเด้อ นี่เฉพาะกล้องมันอยากต่ำ
ๆ หมากบวง นางหม่อมซุกก็มีวัน
บวงน้องบ่ได้
ตัวที่สดอันใด
นี่สดแกงบ่พี่นะ
นี่
มันจะจักอันนี้
โอ้ย ยุบเลย
ยุบยังวะนี่ ตักตัวใด
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ตำหุ่ง
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปตักเจียวมาชม มาว่าสิ กินเลยพักนิดหน่อย
ทำเกินมาถูก ให้บอกครับผม
โอ้ยอยากมันอยากแกงเขียดด้วยเนยนะ เอาเขากลางมาแกงเขียดนะมันไปยืดใส่ มันยังแคบแกงเขียดอยู่
อืม อ้าว
บ่วงเขาได้มันวะ
ยังคือ
นี่ก็ได้ ลองตัวนี้
มันคือกินกับน้ำจิ้ม
เออ
ลองเบิ่ง
จักเอายิบเอาหนูเขาบอกให้จักลูก
ยิบตัว น้ำไม่ลงมันเนาะ
จำกังเสือบไว้จำ
ลงเขาบอกตามีน้ำได้ไหม
น่าลองเขาบอก
อืม เมื่อเจ้าเขาบอกมาเห็น
บ่จำเพื่อยัง มันชมกันยัง บ่แม่นแมว
ไม่ได้ในแพงๆก็จะระบุเห็ดดิ
มันจะแพงเขาบ่เห็ดซ้
มันก็แพง แต่ของงานเก่า
ำต้องจุ้ยแล้ว จุ้ยทำจี้แม่ชัว ไอ้เอา
กินเกลืออย่าง
ยิบเอาลูกยิบเอา ยิบเอาลูก
แกงเขียดก็มีพี่น้อง
น้ำปรุงมาหือแล้วเขาได้กินเนี่ย
เป็นมันยืด
จะเอาผักบัว
ไม่ได้แล้ว
เขียดบ่ อืมสูงผักกินข้าวไป
อยากกินห้องกินกันได้จะค
มันเป็นไข่
ลุงแกะ
ำแบบว่า
แม่มันเช้าใส่
เราก็มากินกับตำบักหุ่ง
นั่นโมลม
แซ่บมาได้เลย
ไปกินแกงหน่อไม้จังมื้อเด้อเนาะ
ยมเลย
มันจะถึงไง
กินอยู่ของกู
เขาบอกง่าย
เขาเหนียว
บ่งาม
จะเอาสวนเนี่ย
บ่
ปากรอง แต่หามันกับท่านปลูกซ้ำ ถ้าเป็นปลูกจะงามนะ
เอาบุญอยู่นะ
ขอโทษ
มันพกอันกาดบ่
อยู่นี่มันอยากเป็นเพียอะไรมันกลาง บ่งามเลยจริงๆนะจ๊ะ
มันติดน้ำมันติดน้ำมันถั่วเนาะ
ตัวอื่น ตัวอื่นงามมันไหม
มันหลายแนว
ทั้งหยาทั้งงาม
อาหารทะเล สองอย่างหมดเด้อหมด
มีกินผักบุ้งบ่ อยากผักบุ้งนี่ค่ะ
ก็มาแกงเขียดเอาเลย
ไม่เคยกินแกงเขียด
ก็ว่าอยู่กับไห่กับหน้ากับโคกกับป่า ฝนตกมากอาหารสิคุ้นเคยหรือเขียด
ฝนตกมามีของกิน
ฟ้าจะเขาคือกินมือเถอะ บายยังกิน
คือบ่เอาน้ำมันใส่
บายอย่างนี้เจอน่ะ
ได้ปลาแล้ว
บ่ให้
เหมือนเลย
อยากได้บ่วงมึง
มันก็จบเลย
สังเกตหูเลย นี่มืออาบน้ำ ให้เป็นชุดชื่อว่า
อาบแล้วนี่แล้วนี่เมื่อ อาบ
มันได้ยังอาบนะ นั่นมากินข้าวกับน้ำเลย
เห็นแต่กี้แล้วกินเลยนี่ ข้าวเขาใหญ่ๆปั้นผักว่าจุดเนาะ
แบบอื้อขึ้นแบบ
มันก็จุยขึ้น จุยขึ้น เขาก็น้ำ
บักงานก็เหลือ ไปทางใด
โอ้ย
หัวหน้า
หมูร้าย
ฮะ
หมูร้ายกับคน มักเลย ก็จะทักก็ไม่หมูอึดหมูนะ
กำมา
หมูแซวแซวอยู่
หมูติดมัน มันสีมันนั่นมันกำมาที่
คือมาฮะ
มันบ่มีกาง
อย่าง
หมูร้ายผู้สาวหลาย
มันมีกางแล้วล่ะ
ว่าติดแอกบ่
อืม
นี่บอกว่า
แต่มันอยู่นะแซวๆอยู่หมู่แล้วนะ
เนี่ย
อืม
ข้อห้าบนเจ็ด
กินหมูกระทะกินหมูกินเนี่ย
มันเดี๋ยวจานขมาบ่
อืม
กระบาดได้สิ
แล้วหมูมาดำหน้าซอย
อืม
ใจมันเห็นอะไรเนาะ
อืม หมูแซ่บ ขับมากินเบียร์ตัวนั้น
มันจะมีเงินกินเลยครับปีมัน ตายขึ้นบ่
อืม คุ้มอยู่ด้วยครับ
หาล้าน ที่หาล้านมารู้สาว
เนี่ยเขาปีนะ ขาเขาปีนะ
ยกมือเขา
ตกมาพาก็ดีใจนะบัด งามอยู่ได้ขาวดำใส่มันก็เริ่มเขียวแล้วบัด
โอ้เขามันบอกแดดมันงามกว่าแล้ว
เริ่มไปซิมันประมาณ
ไปชิมมันหน่อย
ซิมันว่า แล้ว เอาแล้ว อืม ทำไมเธอไม่ชอบกินแบบนี้
กินกับปลาทูบ่
อืม
มันสิได้เบิ่งแล้วบ่ฮู้
โอ้ลืมเลย
มันสิมักกับแกงเขียด
ไก่แก่ป่ะหอม
ไปแจ้คัน
เจ้าเท่ากูเท่านั้นมันตีก็ไปคอมันแตก คันจะหมอ
ตัวใด
แบบแดง
มันคันนั้นเรื่องคือคันนั้น
เลยนั่นน่ะ
แอะแอะเ
นั่นน่ะตะปูใหญ่ๆเท่าน่ะ
ใช่
กับแตกคือกัน
ใช่
เป็นธิดา
แอะแอะ
ที่ใช้เขาหลักตี
นี่ต้องได้
คอมันแตกกระกากกระกาก
ได้ฮะว่าเลี้ยงเขาจะอยู่ทางก็บอกเขียวฮะว่าไก่ฮะว่า
ให้มันหน่อย
กินปลา
โอ้คำพอ
มัน
ปลา
ปิ้ง สองหัว
อืมบ่กินเกล็ดมันดอก
ฉีดมา
กิน เบิ้งเซน กินปลาเขาต้องกินแบบนี้
ได้มันกรอบ กรอบนอกนุ่มในจากหมา
อืม
ตอนนี้มันเบิดแล้วทีนี้ปีนขึ้นมาอีกก่อน
อากินนะ
กินมาเนี่ย
กลางเรื่อยๆเด้อ
มันกัน
มันมีกลางบ่
ขีดเอาก่อนขีด
มื้ออื่นเลยกินจุ่มไข่คักๆแบบนี้
ผมเครื่อง
ไม่ลูกอ่อนใช่บ่นะ
เออลูกอ่อนแปดลูกแปดตัวพุ่น
เฮ้อเฮ้อ ลงมา
แม่อ่อนก็แม่ไข่บัดนี้
ต้มบ่ได้
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
ปิ้งยายเลยทั้งลูกทั้งแม่
จิ๊ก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 
เซอ ลง
อย่างนี้ยังกระดื้อดื้อบ่
เขาเรียกงัวเขาแล่น เรียกกล้วยเขาแล่น ตั้งเป็น มันจะตัวเพิ่นงัวกล้วยก็ จะได้กระแลนจะได้กระแลนงัวกล้วย
ของเฮา
กินเบิดลำหู
คุยให้เบิดไม่ได้พี่น้อง มาหัวแล้วไป
ตายอืม
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมจะกินตามันก็มี <laughs> นี่ไม่เคยจะกินแต่ตาปลานะ ยาวแล้วอยากกินตา
อย่าละ
ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าบรรยากาศ เถียงนาน้อยเฮาแดดแดด สบายดี